ตาตาตาบล็อกคลิปบล็อกคลิป
บอกคีบบอกคีบ
ทีไปแก๊งกันนั่นแหละระวังนะ
เหรอ
เลนล่างเลนล่าง
โอเคครับ
เอ๊ะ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 โฟใครโฟใครจะโฟใคร
มาแล้วน่ะมาแล้วเห็นไหม มาแล้วน่ะยีมา
ยีมาโอเคยีแฟด
เฮ้ยอยากได้อยากได้แพ
<laughs>
น แพนมันแฟดอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามากำลังไปรับ
เก็บหมดเก็บหมดผีเก็บหมด ไม่เก็บหมด jungle diff
ถ้าไม่ได้เขาโกรธอะเว้ย
ไม่ได้ก็แย่แล้วระดับนี้
<laughs>
ดันลึกกันจัง มันไม่เปิดเลยเหรอเพทิออน
ฝั่งนู้นไม่เอาอะไรเลยดิแพนทิออนน่ะ
มันเป็น
เออมันไม่แบบว่าดันแบบขนาดหน้าป้อมแล้วไม่ไม่ยังไม่เคยเปิดเลย
มันแพนทิออนวีแกนนะดิ
มันเป็นโอเว่นเหรอ
แพนทิออนกินผัก
เป็นโอเว่นหรือเปล่า ยีอยู่กลาง
ก็คือแพนแพนทิออนไม่สดอย่างเงี้ยเหรอมันไม่สดเลย
ดักเลยดัก กำลังไปกำลังไป
อ๋อของยี่สิบห้ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่หายไปโอเค
เนี่ยตัวปลอม
ไม่มีมานา
ดันคีบเข้ามา
ดันได้ก็ดัน
เออยิงไม่โดนขนาดยืนวับก็โง่อย่างนั้นอะนะ
ดันหน่อยดันคลิปหน่อย
ลังได้
ได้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 
ไม่มีอันตีแล้ว
มาได้มา
อู้ยเจ็บ เฮ้ยตายได้ไงอ่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แพทิออน
อุ้ยแพนทิออน
สัตว์
ไม่เป็นไรฮะตัวนี้มันกินผัก
อ๋อแค่กินผักเหรอ
แพนทิออนกินผักฮะไม่น่ากลัวไม่น่า
เชียเอาเอา
ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นแต่แก
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นจริง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
จะไม่เป็นคลิปใน stream แน่นอน
ตายห่าไปแล้ว
เฮ้ยอันติเลยตาย
กลาง
โอ้ยเรียบร้อย
อุ้ยแปดเลย
เชียแฟดจินแฟดแล้ว
เฮีย
คืออะไรวะแต่ทุกคนดูดีใจจัง
เฮียจิน
แฟดมารับซูมพี่
จินจิน แบบว่ารับอันติเคทลินให้เพื่อนรักเพื่อนจัดเลย
เฮ้ย เมื่อกี้ก็กอดมันฆ่านี่แต่ทำไมมันไม่อยู่บนวะ
หึ อะไรอะ
ไม่มันก็อยู่บนพี่ตะกี้ผมมาแก๊งพี่บอมพี่บ
ได้ปะได้ปะไข่มุก
ไม่
อมไม่มองแมปเลยพี่ชายผมไปตายอยู่ป่ามันนะเห็นไหมผมไปเวทมันนะ
ไม่มีมานา เหรอ
ผมไปเวทมาแล้วมันมันมารับเพื่อน
แบบนี้ใคร
อุ้ยแปลก
ตะกี้
เดี๋ยวละ
อืม
ได้แบบว่าบอกบอกไปรอเลยจะกลับบ้านแล้วแต่แก
ๆลืมดูมานาดิโทษที
โอ้ซับดิฟซับดิฟ
ซับดิฟไลซับ solo queue เหอะ
แต่เกิลคอก็ไม่เปิดมังกรสักทีอะ
เออ
มันกลัวกล่องโธ่ อุ้ยลืม ลืมเปลี่ยนเป็นสแกน เนี่ยวางกล่องโชว์เลย
ผมผมกำลังไปช่วยนะ
กำลังไปครับ
อ่าลืมไปว่าไม่มีอันตี
แทง support diff support diff
<laughs> กูลืมไปกูไม่มีอันตี เพิ่งใช้ไดจินไปตะกี้ ไม่เป็นไรเบส
เด็ดจริง
เบสทีมตัวเองนี่แหละ
อืม
รวบโอ้โห
สวยสวยสวยเอาอีกตัว
บอกแล้วว่าเบส
เออ
แต่หน้าโนหนึ่งครับ โทษที
ก็คือจะพูดว่าพอเล่นดีๆก็เล่นได้ แต่เลือกที่จะเล่นทีโม
<laughs> พูดอย่างนี้แบบท้อไงวะเฮ้ย
เอ้ยสบายยังไงให้เอดีรัสอ่ะ
ทำไมไปเธออยู่สองคนโอ้โห
เออ
โอ้โหจักรดิฟ
มันก็เปรียบ
<chuckles>
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย อย่างนี้ได้ไงวะ
พี่บอมผมมาช่วยแล้วพี่ ซัดมัน ปั่นคลิปเลยพี่เออ
ปวดนิ้วแล้วอะ
โอ้ยเฮีย
ที่ว่ามัน
แปลกๆนะแปลก
แฟดด้วย
คิวคิวคิว
นี่ไง solo queue
สวยพี่ solo queue
ก็แย่แล้ว
ดีมันเอาแล้ว
อุ้ย มันคืออะไรวะ
เฮ้ย
ยีอ๋อ
รอบไหลรอบไหล
ไอสัตว์เดี๋ยวไม่หลงเลยเหรอ
เอ้ย support ดีฟอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมันไม่หลงเลยอ่ะ
จริงจริง
สาวร่างฟอร์มเดินกลับไม่ตามมันไม่หลงเลย
หรือหรือมันไม่ได้คิดอะไรวะต้า
มันไม่ได้คิด
เออมันเลยไม่คิดอะไรหรอก
หรือมันไม่ได้คิดอะไรวะต้า
มันไม่ได้คิดอะไรเลย
ถ้ามันคิดมันมันคงเข้าตั้งแต่เราดันหน้าป้อมมันละ
เรียนรู้แล้วอันนี้เก็บข้อมูลเฉย
โดนเพทิออนตัน
พี่สู้กับมันยังไงอะ
จริงมันสองชิ้นแล้วว่ะ เข้ากล่องเข้ากล่อง
ไม่ไหวมาต้องวอดครับไม่ไหวมาต้องกอง จิ้ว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  Welcome to Tower
เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ดี ลาก่อน
<laughs> คุณครับ เอ ดี จะร้องไห้แล้วครับ
มีซึมแล้วนะ
<laughs> อุ้ย
รอดไหม
ตีนเพียบ
ๆอืม
อืม
จะออกทางนู้น
โดนพี่ดันต่อพี่
วัน
ไม่ไม่น่าไม่น่าเข้าไปทางนั้น
เดือน ปี
ตีพี่โดตี
มาทางผมสิ เข้ามันดิพี่
พี่ไม่ตีมันด้วยนะ
น่าจะถอยแล้วนะ
กดคิวแล้วอะ หมุนมันพี่อันติ เดมาเซีย ไม่ต้องรอน้อยขนาดนั้นก็ได้พี่ประมาณครึ่งหลอดอะได้ละ
กดกดหมุนแล้วกดตีไม่ได้ใช่ไหมต้องกดหยุดก่อนใช่ไหม
แทนนะ
ได้พี่ได้ได้ตีได้
ได้พี่ได้ได้
แทนที่อ้อนหลัง
ฮะได้เหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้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 
ถอยมาก่อนนะครับ
ดูเลือด
อุ้ยอุ้ยถอยมาก่อนได้ไหมฮะถอยมาก่อนได้ไหมฮะ
คุณเวก้า คิวไม่โดนเลยกู
โอ้ยขอโทษขอโทษครับเมื่อกี้ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
ซิวซิวครับซิวซิว
ฟาร์มเลยฟาร์มเลยโอ้ยพี่บ
อืม
เฮ้ย
อมใจเย็นพี่
โอ้ยขัดย้อน
ซิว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 
แล้วกอดหลัง
เดี๋ยวกอดหลัง
เฮ้ยเขาอยู่บนกันเยอะเปิดได้ไปได้
เป็นยังไงเด็กเหี้ยเนี่ย
มีคน warp มามีคน
เปิดไปได้เปิดไปได้
warp มาโอเรียน่า warp มา
ผิดยังไงไอ้เด็กเหี้ย
บนสองบน มาดีเข้าหลังนะ
อะไรอะไรเออกอดอะไรมึง
ตีตีเข้าหลังแล้วนะเข้าหลังแล้ว
อะไรมึง
อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า
เดินหากล่องได้ไหมฮะ อุ้ย
อุ้ย
ก็ต่อยตายตาย
อีกทีนึงยิงมัน ชาโคโอ้
เหี้ยเลย
ชาโคอีกนึงอีกทีเดียว
ปวด
เหี้ยไม่ตาย
ยังแม่งไม่ตาย
ไม่ได้เล่น เอ ดีอ่ะ ไปจินจะมาการป้อมล่างไหม
เข้าเลยละ
แล้วเรื่องเดินย้อนมันไม่หลังนะครับ
นี่หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคน
อ๋อ ปกติใช่ไหมเมนแรงแรง
อยู่ดีมันหันมาสวนกูทำไมวะ
เพื่อนมาเลย
เพื่อนมันมามันมีความมั่นใจอะดิความมั่นใจผิดผิด
ความมั่นใจแบบผิด
เพื่อนจะบอกเข้าเลยเข้าเลยแบบน่าจะเล่นใหม่จริงๆก็ได้
ๆแผ่นย้อนมันนอนนะดิ
ติดตั้งดันนะ
มึงหายไปเลยอะดิไอ้สัตว์อืม
โอ้ยเอาเรื่อง นี่แฟด
อุ้ยรอดด้วย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรโคตรเข้ม
พี่ถอยเลยพี่พี่ถอยเลย
ดันเลยดันเลยดันเลย
มัน
มีอยู่
มันก็เหมือนบิงหนีหนีป้อมหรือเปล่า
ขวดเออก่อนอยู่ ขวดเออก่อนอยู่ดันเลยดันเลยดันเลยเร็วๆโอ้
ดันแย่แล้วตี
กลับมาไม่ได้เนี่ย
พี่ลงไป
อุ้ย
ตายดีกว่าโอ้ย
นี่อันตีไม่ทัน วิ่งไปสับมันหนึ่งทีไซเบเกอร์
ไดเบเกอร์ ไดเบเกอร์พี่บอม
<laughs>
คือไหนวะ
เข้าหูดาบ
อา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  แรมเต็ม
ไม่ได้ละ เมื่อกี้พระเจ้าตันคีไปสัตว์
<laughs> บอกแล้วนอน
โอ้โหกูตายกูแฟดทำไมเนี่ย
สับสับโอเลียนาพี่ตรงบาง
ไม่มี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 
โอเค ไม่เป็นไรพี่ ก็ไม่รอดแล้วล่ะ
ไม่มีอันติ
โอ้
ไม่น่าแฟดเลยเกอ
ไม่มีอังตี
แต่เล่นไม่หนึ่งเอ
พี่โอเลียนาโลมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
ลืมลืมว่าพรุ่งนี้หยุดลืมไปว่ากูกูไม่ต้องนอนเร็ว
ฆ่าไม่ได้
ทำ
ก็ได้นี่
ทำงานเยอะจนเป็นบ้า
เนี่ยพี่ พี่เลือกเอาว่าพี่จะเป็นบ้างานหรือจะเป็นบ้าเกมพี่
พี่ใช่พี่จะพูดว่าอะไรนะ อย่าทำให้งานมาทำเสียเกมเลยครับ
กูเลือกไม่ได้ตี
อย่าทำให้งานมาทำเสียเกมเลยพี่
เอ้ยยีมายีมาเย้ย
ตอนไหนวะ
<laughs>
นี่ไปแดกไอ้สัตว์
โอ้สวย
ได้ยินเสียงโอดครวญ
โดนย่ำยีแล้ว
ตาตาจะไปวันไหน
กดอันติ กดอันติวิ่งตามเลยอะยี
อุ้ยจินมันยิงถูกตัวด้วย
ไข่มุกขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือตะกี้ขอบคุณครับ
เออ เฮ้ยมันเปิดเฉยเลยมันเดาไอ้ป่ามันอ่านเกมแล้วมันก็บอกให้ไปเที่ยวกระโดดมาเลย
ฮะ
ใช่ไหมวะ
ไปสี่น้องตังสองพันกับบ้านไม่ออกของว่ะ
มาดิ ยังนอกนอกอันนี้ได้มาดิ
เอายีก่อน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 
เอามังกรก่อนมังกรก่อนเลย
พยายามเล็งยีก่อนอ่ะ
อุ้ย โดนโฟว่ะ
อยู่กล่องไว้ไข่มุก
เมื่อกี้คือยี่ยี่มันแหลมเหรอหรือไง
ไม่ครับ
โอเลียนาแฟดนะ
สัตว์ป่าเฉย
อุ้ย
แล้วมันเป็นเขาตายแทนนะคะ
อุ้ย อุ้ย
<laughs> อุ้ย อุ้ย
โอ้โหไม่ทัน
แปลกแปลก
ได้มังกรอยู่
อุ้ยเดินเดินมาโดนหน่อยโอเลียนาเย้ย
<laughs> โดนมาโดนกล้อง
จิน จินของเดือดจังนะ
กดซอนย่าไม่ทัน
จินแม่ง
จีนแม่งของสี่ชิ้นเลยจีนแม่งฟาร์มคีไปนี่ไม่ได้ฟาร์มแม่งฟาร์มไม่ได้
ทำไมฟาร์มไม่ได้กันนะ
นั่นสินะ
ปัญหาอยู่ตรงไหนกัน
ทั้งทั้งที่แคทเธอรีนก็ยิงไกลกว่าแท้ๆทำไมกันนะ
ดูไม่ออกจริง อืม นั่นน่ะสิ
พี่ครับพี่ครับผมเห็นชาโคเดินไปอยู่เลนบนเลนกลางครับ
โอ้ผมอุตส่าห์ไปช่วยพี่ พี่ไม่สำนึกบุญคุณเลยเหรอ
<laughs> แต่ลากแตก
ตีป้อมเลย
เดี๋ยวฮอนเปิดพี่ก็ไป
ตีป้อมเลย
เฮ้ย
พี่ถอยเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ไข่มุกแม่งแรงเลยนี่หว่า
โอ้ย
ไงเลี้ยงมาอย่างดี
พี่โซโล่แพดิออนได้ด้วยเหรอ
มันเป็นซับไม่ใช่เหรอ
ใช่พี่
มันซับ damage อะพี่
เหี้ยแล้วแบบว่าสมัยก่อนอะคือกูแบบว่ามึงเข้าใจป่าวว่าทางร้านแม่งเล่นแต่ฮอนกันอะแล้วกูแบบเป็นเด็กแอลอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยโคตรซึมอะ
แบบอุ้ยอุ้ยยี่นี่เล่นเอลยี่นี่เล่นเอลอุ้ย
<laughs> แบบโคตรซึมอะ
อุ้ยนอน
อันบนบนหนึ่ง
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษที่พี่เคยเคยดูถูกแอลว่า แอลมันจะมีโอ้
โอ้โห
จิ้วจิ้วอุ้ย
โอ้
แรงมากละ
ไม่ตาย
ไม่ตายว่ะ
ไม่เข้าใจ skill อะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย
เล่นไปเดี๋ยวก็เข้าใจพี่
ไม่เข้าใจ skill อะไรเลยอ่ะ
เป็นไปได้เดี๋ยวเข้าใจพี่ชาย
ก็จะพูดประโยชน์ว่างั้น
เออทีมเราแบบมันไม่ยื้อเกมให้เวก้ามีเวลา
อืม เนี่ยแล้วมันก็เอาเวก้าก่อน
โอ้ย
เกมฮอนนี่คือจุดเริ่มต้นล่างทองผมเลยนะครับ
โอ้ย
มึงเลยไอ้สัตว์มึงเลยมึงเลยแพทิออน
ฮอนนี่น่าจะจุดเริ่มต้นหลายคน
โคตรซึมอะคือลาแล้วแบบเฮ้ย ไม่มีใครเล่นแอลเพื่อนแม่งเล่นฮอนกันหมด
อุ้ยอุ้ยเยนี่เล่นเอลเยนี่เล่นเอลเว้ยเฮ้ย
จริงแล้วก็มานั่งเถียงกันเออแอลดีกว่าเว้ยฮอนดีกว่าเว้ยอยู่อะ
แต่มึงเล่นเอลคนเดียวในร้านนะนะ
เออไม่แต่กูไม่เคยเถียงกับใครนะกูว่านั่งเงียบๆไม่แบบเพื่อนเพื่อนเนี่ย
อ๋อ เงียบไปเลย อ๋อ
แล้วก็โดนเพื่อนๆบูลลี่แบบเขียนเขียนโต๊ะเขียนที่โต๊ะว่า L O L อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอันนั้นก็เกินไปพี่ชาย
ขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่
<laughs> ถูกอะไรนะถูกเขียนที่โต๊ะอะให้ชอบเขียน L L เด็ก L L
<chuckles> ดีนะผมไม่ไม่ได้แบบว่าอยู่อยู่ตรงเรียนเดียวกับพี่อะ
บาลอนไหมบาลอนไหม
เอาเลยครับบอลลอนมาได้เลย
จริงป่าไปทำอะไรวะไม่คุมโปรเจกต์เลย
ดูรุนแรงเนาะ
อืมป่าแม่งจะไปเอาคีย์บนด้วยใช่ไหมนะ
โอ้โหไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ใจร้ายเกิน
ตีไม่แฟดมา
โอ้โหพี่ชายใจเย็นนะ
แฟดไม่ได้ cooldown สิบวิเหมือนบิงนะพี่ โอ้ย
โอ้ย
ต่อฟอก กูอ่อนไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
โยนนะ
แก้ไปตอนไหนวะ
เหี้ย
<laughs> โคตรแรง
โยน
อุ้ย เฮ้ยแพนทีนอน
ปุ้ม
หู
ดอนเพนนี่ดอนไข่มุกถอยได้โปรดแฟดได้แฟดนะขอบคุณ
หนีไปไข่มุก มีกล่องอยู่ตรงนี้จะหมดเวลาแล้ว สี่ สาม โอเคหมดละ
พี่ออกพี่ออกอะไรต่ออะพี่ตั้งสองพันแปดละพี่รู้จักอะไร
เอ่อชิ้นต่อไปออกเป็น
โชจินมะ จริงๆมันต้องโชจินชิ้นแรกๆวะ
หึ
ใช่พี่ โชจินมันเป็นของ fighter พี่
ไอ้นี่ก็ได้ไอ้อะไรนะ
พี่ออกโซชินไหมละ
ไม่พี่ออมอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้ปั่นแรงขึ้นพี่ออม
พี่ออกเดี๋ยวออกโชจินออกโชจินก่อน
เนี่ยเนี่ยทำให้ปั่นแรงขึ้นนะ Phantom Dancer
แต่ตาตาเหมือนว่าไซโคแบบโชจินกูรู้มาตลอดว่าเป็นของเวท
<laughs> โชจินมันเป็น
พี่
ของกายภาพด้วยซ้ำ
พี่ดูก่อน
เออเป็นของกายพี่ มันไม่เหมือนเนี่ยเอยใส่เพิ่มมานาไม่ใช่นะ
อืม
ไม่มีมานาเป็นส่วนผสมเลยนะ
มันใส่แล้วมันทำให้ skill ปกติ
skill แรงขึ้น
cooldown ไวขึ้น
แล้วก็แรงขึ้นด้วย
แรงขึ้นด้วยเหรอ
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่แบบปิดตาแล้วก็พี่ก็แบบ นึกในใจก็แบบไอ้เชี่ย มันคือ
โอลีน่ามันจะร้องไห้แล้วอะ
fighter วะ
พี่โดน ที เอฟ ที หลอกมาทั้งชีวิตอะ แคนทินอน อุ๊ยอุ๊ยใจเย็นนะ
มันมีบาลอนทำไมเรา
อะไรอะไร
อันตีเยอะ
ไม่ดันบ้านกันนะ แต่มัวแต่ยื้อเกม
กูไม่มี กูไม่มี มึงมี
เดินเล่นกันสนุกสนาน
คุณนัทโดนคุณนัทโดนคุณนัทโดน
กูก็ลืมดูว่าเรามีบาลอนนี่หว่า
อืม ตีดันไปเลยตีดันไปเลย
ไอ้สัสเอ้ยเอาเลยดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยครับ
นับทงเวลาอยู่ ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
เนี่ยสร้าง space สร้าง space
มันมาทำไมเมื่อกี้ยังเห็นมันอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เฟส จินกลับไม่ได้จินกลับไม่ได้จินกลับไม่ได้
เออเอามัน เออเอามันเออ
จินไม่ได้กลับ
โอ้มันตั้งใจวิ่งมาเลยเมื่อกี้ผมยังเห็นมันอยู่แถวนี้อยู่เลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เออบางมันแตกหมดเออ
อุ้ยกดผิด
โอ้ จินจะกลับไปแล้วตี เอาป้อมก่อนป้อมเดี๋ยวนี้จินกลับไปแล้ว
โอ้โหไหน
อุ้ยมันมันโอ
ไอ้ตาไม่รู้จะเอาตังค์ไหนตา
้ เฮ้ยแบ่งมังดีแบ่งมังดีโห
ช่วยด้วย
กลับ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 
ฉันไม่รู้จะซื้ออะไรดี ระหว่างแลมโบสีฟ้ากับแลมโบสีเขียว
เยี่ยแลมโบสีชมพู
ตีอ่ะ ของตีก็คือนะ
ทางเลือกสำหรับพวกคนจน
ตาตาตา ของของตีก็คือนะไม่รู้จะซื้ออะไรดีแต่ของพี่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีเหมือนกัน มันมี
ไม่รู้จะซื้ออะไรดีเหมือนกัน
มันมีสอง มันมีสองความหมายอะของพี่ของตี พี่ไม่รู้จะซื้ออะไรดี
เฮ้ยเดี๋ยวไข่มุกไม่พังเหรอ
มังกรมังกร
เพิ่งหันไปเห็นแชท
เรียบร้อยแล้วเหรอ โอ้โห
ก็ว่าเงียบ
ถ้าไข่มุกไม่พังจะกลับมาหาพี่รอบนึง
นึกว่าไข่มุกซึมซะอีกโอ้
โอ้ยทำไมอ่ะ
โอเค
ทำไมมันไม่ตายมันออกอะไรมา
อุ้ย
เปิดเลยพี่บอมเปิด
มันออกเดดแดนมา
อุ้ย อุ้ย
เออสวยงาม เออเดดแดนไหนสัตว์เดดแดน
ตาโชจินพี่ตีไม่เด้งมานะ
พี่โดน ที เอฟ ที หลอกมาแล้วโดยตลอดอะ
แล้วมันมีสแต็กขึ้นด้วยคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ยิ่ง skill บ่อยมันยิ่งลด cooldown แล้วก็แรงนะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าออกอันนี้ดีกว่า นี่
โอ้ไม่ไหว
อุ้ย
กูออกมาให้มึงเลย
เฮ้ย
ป่าโยนครับป่าโยน
ยีอันเนี้ย ออกมาให้มึงเลยยี
เฮ้ย ไม่รู้จะออกอะไรแล้วไก่นาชอดีไหมเนี่ย
ยืนในกล่องไว้กล่องจะปกป้องท่านอุ๊ยแม่งโฟดีเดียวตัวปลอมกูหายไปเลย ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่มันเยอะมากเลยนะ
โอเคล่าตีว่าว
ผมกำลังไปช่วยครับผมกำลังไปช่วยผมอยู่นี่
กี้ไข่มุก
ถอยถอยวิ่งหนีเอาตัวรอดวิ่งหนีเอาตัวรอด
ผมอยู่นี่ถอยมาถอยมาให้เจอผม
วิ่งหนีเอาตัวรอด
เมื่อกี้ไข่มุกติ๊กนะโอเรียนาตีอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไข่มุก
ทุกคนอาจจะไม่สังเกตเห็น
โอ้โห
เห็นนะ ไม่เป็นไรไข่มุกกูจะดูเป็นเพื่อนมึงเองเพื่อน
แต่มึงแม่งติดโคตรไวอะ ผู้เล่นเอลแบบช่ำชองอะ
<laughs> เออดูดูเฉลี่ย
ก็ก็คือไข่มุกหวังดีแหละแต่เราตีความเหี้ยเอง
ตายซะนี่เดดแดนไอ้เหี้ย
เออปั่นมันเข้าไปพี่ปั่นมันเข้าไป สวยชนะแล้วโอ้โห
นะนี่
เนี่ยมันจะเข้ามาฆ่าผมผมออกไอ้เหี้ยนี่มา
โอ้โห
นี่แน่
เอาดีดีอยู่
<laughs> จังเกิลดัฟ
<laughs> กระดอฟ
แองเกอร์ดิฟพอดีกดกดถูกใจให้
คนมาแทนคนนึง กินมาม่าก่อน
นี่นี่กดถูกใจให้กาเลนก่อนไง แคทลิน ไดอาน่านี่
เย่เย่
จังเกิลดัฟ